สวัสดีครับน้าดอนครับ วันนี้จะยิงไหมวันนี้ <laughs> ทำทับ
วันนี้หายเจ็บ
หาเจ็บนะ
อาจจะเรียกมานิดหน่อย
โอเค พี่คมครับสวัสดีครับ วันนี้ยิงไหมพี่
มือแตก
มือแตกมือเขาหรือมือเรา นี่ครับนี่ทีมสีแดงเนี่ยยิงไหมครับวันนี้
ไม่มีแรงครับ
ไม่มีแรงทำอะไรมา
ก็คือดึก
อ๋อเหรอ <laughs> อ่ะซ้อมไม่อยู่ดึกได้ไง
อยู่ด้วยกัน
อ้าวเหรอ น้าแมนไหวไหม
ไม่ต้องเสือก
เอ้ย ไอสัตว์เสื้อแดงเหรอมึงตัวกูป่ะ
ไว้อะไรไว้อะไร
ลูกศิษย์นายพลเนี่ย อับดุลลาห์มาลี เออ เนี่ยทีมดำนี่ทีมดำ นี่
แสดงว่าติดเหล้าได้ติดความสาวก่อนแล้วแหละ
เมกเป็นไง ไปไหมสวัสดีครับพี่พศ ครับ ครับ
ใช่แล้วเหรอ
น้าน้อย
โอ้ย
เสาบ้านที่แทงลิเวอร์พูลขุดไปหมดยัง
พี่น่ารู้ว่าผมเชียร์อะไรอยู่ไปก็
เดี๋ยว
หมดแล้วหลังไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือตอม
เออทอม
เห็นแล้ว แฟนเขาดูว่ายิง
ไอพรพระอับดุลลาห์มาลีไปไหนเมื่อคืนอะ
ไปปฏิบัติธรรมครับ
ปฏิบัติธรรม
เข้าวัด
ไอ้ท่านเห็นแล้วตกใจเลยอะ
จากบ้านไม่ได้หลายวันเลย
ส่วนใหญ่ก็มากับผัวนั่นแหละมาหาตัวเขา